คำพูดที่ว่าคนดีต้องมีศาสนาและอีกคำพูดหนึ่งทุกศาสนาสอนให้เป็นคนดีจริงหรือคำพูดที่ว่าคนดีต้องมีศาสนาและอีกคำพูดหนึ่งทุกศาสนาสอนให้เป็นคนดีจริงหรือ ถ้าวิเคราะห์ว่าทุกศาสนาสอนให้เป็นคนดีมันจะวิเคราะห์ออกมาได้สองด้านทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดีสิ่งที่เป็นความดีนับจากศาสนาใหญ่ๆพุทธคริสต์อิสลามยิวพราหมณ์ฮินดูเนี่ยหรือซิกเนี่ยมันจะมีความดีที่เป็นสิ่งที่เหมือนกันร่วมกันเหมือนเอาลอสุบฮา,านะฮูวตอาลาได้บอกท่านนบีมูฮัมัดสุลวะซสลลัมว่า,ากุญยาออลกีตาโจงกาวเบีมฮมัดกุ ยาอาลัคกิตาจงกล่าวโอ้ชาวคัมภีร์หมายถึงพวกยิวและคริสต์แต่เราอีลากาลิมาตินสวาอิไบนานาวะไบในกุมจงมาสู่ถ้อยคำหนึ่งซึ่งเท่าเทียมกันระหว่างเรากับท่าน,ลลานอัลลอฮฺนบูดีอัลลอฮ์คือถ้อยคำหนึ่งที่เรากับท่านเหมือนกันมีคำสอนที่เหมือนกันนั่นคืออะไรลละอัลลอฮฺนบูดีอัลลอฮ์เราจะไม่เคารพขัดสักการะผู้ใดนอกจากลอเพียงผู้เดียวตัวนั้น อัลลอฮ์สั่งให้นบีมหมัดกล่าวกับพวกยิวและคริสใช้สิ่งที่เป็นจุดเหมือนในการเชิญชวนเขาให้มาสู่สิ่งที่เหมือนกันและเป็นความดีและเป็นความดีมดมดอันสูงสุดเลยก็คือสักการะอัลลอฮ์เพียงผู้เดียวสิ่งที่เหมือนกันที่เป็นความดีเพราะนั้นทุกศาสนาสอนให้เป็นคนดีในสิ่งที่เหมือนกันใช่สอนให้เป็นคนดีแต่คำถามคือและสิ่งที่แตกต่างกันล่ะอิสลามสอนให้เคารพสักการะอัลลอฮ์เพียงผู้เดียว ไม่กราบไหว้บูชาเชื่อว่ามีผู้ใดมีอำนาจเล่าจากอัลลอฮฺสุบฮานาะฮูวตาลาในขณะที่คริสเชื่อว่าในบีไอซาเป็นพระเจ้าหรือเป็นบุตรพระเจ้าคําถามคือจุดเหมือนเนี่ยเหมือนแต่จุดต่างจะว่ายังไงและคำตอบคำถามก็คือทุกศา,าสนาสอนให้เป็นคนดีแต่เวลาจนแล้วจนรอดก็คือสอนให้เป็นคนดีสุดท้ายก็คือถ้าไปถามว่าแล้วมีตกนรกไหมก็มีตกนรกแล้วทาไงตกนรกคือสอนให้เป็นคนดีมันจะมีความหมายอะไรสุดท้ายก็คือไปลงท้ายที่ ตก,ตกนรกทำดีต่อพ่อแม่ทุกศาสนาสอนให้ทำดีต่อพ่อแม่อย่าก,กินเหล้าห้ามกินเหล้าถ้าเอาสิ่งที่เป็นข้อเหมือนกันที่เป็นความดีของแต่ละศาสนาแล้วมา,นา,นารนานารณ์รณรกนะให้ทุกคนปฏิบัติความดีของศาสนาที่เหมือนกันของทุกศาสนาคำถามมีอยู่ว่าถ้าถามแต่ละศาสนาว่าพอไหมทำแค่นี้พอไหมที่จะรอดจากไฟนรกแต่ละศาสนาเขาบอกไม่พอไอความดีที่เหมือนกันที่ทำเนี่ยนะ ตอแบบกันซื่อสัตย์เลยนะอย่าปกปิดเลยนะไม่ได้เข้ายังไม่ได้เอาแล้วความดีที่ทําจะมีความหมายอะไรแต่ละศาสนาก็บอกว่ายังไม่ได้เข้าสวรรค์ถึงแม้ว่าท่านจะทําความดีที่เราตรงกันสามศาสนาสี่ศาสนาก็ยังไม่ได้เข้าสวรรค Learning, <S <s <ans> <S ์คือแต่ละศาสนาก็จะตอบว่าท่านยังไม่ได้เข้าสวรรค์ครับเพราะอะไรอ่ะเพราะเขาไม่ได้พิจารณาจุดที่เป็นความดีอย่างเดียวครับเขาพิจารณาจุดที่เป็นความชั่วด้วยครับนี่แหละครับมาตรฐานในการตัดสินว่าอะไรชั่ว แตกต่างกันแต่ละศาสนาเพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าเรารณนนรงค์ให้แต่ละศาสนาเนี่ยมาปฏิบัติสิ่งที่เป็นความดีในสิ่งที่เหมือนกันแล้วจะมีความหมายอะไรอะรณรงค์จะมีความหมายอะไรบ้านไปแล้วยังไม่ได้เข้าสมรัค์สุดท้ายจะต้อตงนรกกันแหละเพราะอะไรเพราะแต่ละศาสนาจะมีสิ่งที่เราเรียกว่าเป็นคําสอนที่เป็นหัวใจหลักคาสอนที่เป็นหัวใจเลยถ้าขาดคําสอนนี้ ไม่พิจารณาเลยให้ทําความดีอื่นก็ไม่พิจารณาถ้าขาดคําสอนหลักถ้าไม่มีคําสอนหลักทุกศาสนามีจะทําดีมากขนาดไหนจะอาหาังจากความชั่วมากขนาดไหนถ้าไม่ยึดมั่นในหัวใจหลักของศาสนานั้นๆไม่พิจารณาครับถ้าเป็นข้อสอบก็วิชาบครคับมี5วิชาเนี่ยนะข้อสอบที่เป็นข้อบัคับมี5ข้อทําี่ข้อได้เต็มร้อยสี่เลยแต่ว่าตกหนึ่งข้อเต็มร้อยทั้เสียไม่พิจารณาครับก็ตกหนึ่งข้อสอบตก นี่คือความจริงที่ปฏิเสธไม่ได้เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นความจริงที่ปฏิเสธไม่ได้แล้วเนี่ยคำพูดที่ว่าทุกศาสนาสอนให้เป็นคนดีเนี่ยมันก็จะใช้ไม่ได้ผมเลยเขียนหนังสือมาชี้แจงเรื่องนี้เขียนมานานแล้วแหละก็เอาล้อให้ทำยืนละทุกศาสนาสอนให้เป็นคนดีจริงหรือเมื่อเป็นเช่นนี้นิยามความดีของอิสลามก็จะแบบหนึง่งนิยามความชั่วของอิสลามก็จะแบบหนึ่งคริสก็จะแบบหนึง่งพุทธก็จะแบบหนึง่งนะครับแต่และศาสนาก็คนละแบบกันทีนี้มันก็จะมีพวกหนึ่งพวกมาเทศ เราไม่นับถือศาสนาไหนเลยดูเหมือนจะดูเหมือนจะรอดพ้นจากปัญหาแต่ท่านไม่นับถือศาสนาไหนเลยนะท่านก็เป็นแบบอีกแบบนึงแหละแต่ท่านไม่เรียกว่าศาสนาถ้าเป็นความเชื่อก็ท่านก็เป็นอีกความเชื่อนึงความเชื่อที่ไม่นับถือศาสนาไหนเลยท่านก็จะต้องมีสิ่งที่ท่านยึดอยู่นั่นแหละว่าอะไรเป็นความดีของท่านอะไรเป็นความชั่วของท่านเหมือนแต่ละประเทศกฎหมายเนี่ยเวลาฝ่าฝืนกฎหมายเนี่ยเขาจะไม่ใช้คําว่าเอ้ยคนนี้ หาไฟแดงได้ทําชั่วแล้วเขาไม่ใช่แบบนี้นะเขาจะใช้ผิดกฎหมายผิดเวลาผิดกฎหมายเนี่ยบั้นปลายบั้นปลายที่จะทําให้คนผิดกฎหมายนีย่กลัวการผิดกฎหมายคืออะไรถูกปรับถูกไหมมาถึงมาถึงจะมีความหมายถูกปรับหรือไมก่ก,มก็ถูกจาคุกไม่ใช่ว่าเฮ้ย hey, คนนี้ผิดกฎหมายนะแล้วไงต่อไปนะก็ไม่มีอะไรเขาก็ใช้ชีวิตปกตินะคนนี้ฆ่าคนตายนะแล้วไงต่อก็เขาก็ใช้ชีวิตปกตินะนะไปไหนมาไหนกินเนื้อ,อางตามสบายไปห้าง ปกตินะเอาแล้วยังไงอะ่ะผิดกฎหมายมันไม่มีความหมายเข้าใจไหมบัญญัติว่าผิดกฎหมายแล้วไงต่อมันต้องมีบรรปลายอะ่ะปลายส,สุดท้ายแล้วมันยังไงต่อไปอะ่ะบรรปลายก็คือถูกจําคุกหรือไม่ก็ถูกปรับหรือไม่ก็ทั้งจําทั้งปรับบั่นปลายนี่คือ,น,คอนี่คือกฎหมายเราไม่ใช้คันว่าเออคนนี้ทําชั่วนะทำไมผ่าใไฟแดงทาชั่วเราไม่ใช่แบบนี้ถูกไหมกฎหมายจะไม่ใช้แบบนี้เพราะอะไร เพราะบาปกับบุญดีกับชั่วเนี่ยมันมันเป็นเรื่องลักษณะเป็นโลกหลังจากความตายไปแล้วแต่จะใช้คําว่าผิดกฎหมายแต่ประเด็นไม่ใช่ประเด็นคือท่านถือว่าผิดคําถามก็คือแต่ละประเทศเนี่ยมีกฎหมายเป็นของตัวเองและแต่ะละประเทศก็จะมีสิ่งที่ถูกถือว่าผิดกฎหมายไม่เหมือนกันแต่ละประเทศในโลกนี้บางประเทศห้ามกินสุนัขบ้านเราเนะะี่ยห้ามแต่อีกประเทศอีกไปอีกไม่ไม่ไมกลจากประเทศเราโอ้โหตลาดสุนัขขายเพียบเลย กินสุนัขผิดกฎหมายแต่อีกประเทศหนึ่งกินสุนัขไม่ผิดกฎหมายมาตรฐานแตกต่างกันแต่ละประเทศผิดไม่ผิดกัญชาประเทศหนึ่งถูกอีกประเทศหนึ่งผิดเต็มไปหมดเลยสิ่งที่แต่ละประเทศนั้นมีสิ่งที่ถูกถือว่าผิดกฎหมายในประเทศของตัวเองและมีสิ่งที่ถูกถือว่าไม่ผิดกฎหมายในประเทศของตัวเองคําถามก็คือแล้วเอามาตรฐานอะไรวดเพราะอย่าลืมไป้องเราที่นั่งอยู่ที่นี่กันทุกคนเนี่ยมันต้องเชื่ออะไรกันสักแบบหนึ่งเนีน่ยแหละถูกไหม มันต้องเชื่ออะไรกันสักแบบหนึ่งอ่ะและเชื่อเสร็จมันก็มีผลในการกระตุ้นให้เราไปปฏิบัติตามสิ่งที่เราเชื่ออยู่สิ่งที่เราจะปฏิบัติมันเป็นผลมาจากสิ่งที่เรายึดถืออยู่ในจิตใจเราเรายึดถืออะไรเป็นในจิตใจเราเราก็จะปฏิบัติไปตามสิ่งที่เรายึดถือคํอาถามคือสิ่งที่เรายึดถืออยู่เนี่ยมันถูกหรือผิดต,ต้องการจะบอกว่าแต่ละศาสนามีนิยามชั่วดีต่างกันแต่ละประเทศมีนิยามถูกผิดต่างกันและตกลงเนี่ยจะยังไงตกลงจะรู้ไหมอะไรผิดอะไรถูก เพราะฉะนั้นการที่จะคุยว่านิยามแห่งความดีและความชัว่วมมนนะเนี่จย,ยจะคุยให้มีความหมายเนี่ยนะการจะคุยเหมือนกับผิดกฎหมายอ่ะผิดกฎหมายแล้วไงต่อก็ไม่เห็นเกิดเลยเดินเหินตามสบายฆาตกรจะเดินเหินตามสบายแต่ผิดกฎหมายนะผิดกฎหมายแล้วไม่มีอะไรต่อไปมันไม่ใช่มันมีความหมายทีนี้จะคุยว่านิยามความดีความชั่วจะคุยให้มีความหมายเนี่ยมันต้องคุยที่ต้นเรื่องที่สําคัญที่สุดเลยแหล่งที่จะเป็น ตัวชี้วัดว่าอะไรเป็นความดีและอะไรเป็นความชั่วมุสลิมจึงบอกว่าสิ่งที่สําคัญที่สุดก็คือต้องพิสูจน์พระเจ้าถ้าคุยกับต่างศาสนกที่ยังไม่เชื่อในพระเจ้าฝั่งี้นนะก็ต้องบอกเขาก่อนเลยก่อนที่จะมาพูดว่าอะไรดีอะไรชั่วเนี่ยนะพิสูจน์พระเจ้าก่อนเลยไม่งั้นคุยไม่มีความหมายพิสูจน์ว่ามีพระเจ้าเสร็จแล้วปุ๊บพิสูจน์ว่าคมพีร์อันกรอานมาจากพระเจ้าแต่ถ้าคุยกับชาวศาสนาที่เชื่อว่ามีพระเจ้าอยู่แล้วยิวคริสต์พราม์ฮนดูซิก ศาส,สนาเหล่านี้อยอมรับถ้าคนที่ยึดในคัมภีนะคนที่อ้างว่าตัวเองนับถือศาสนาแต่ไม่เอาคัมีร์นะกลุ่มหนึ่งศาสนาเหล่านี้เน,นี่ยสี่ศาสนาเนี่ยเชื่อว่ามีพระเจ้าศาสนาที่เชื่อว่ามีพระเจ้าจะเชื่อตรงกันแทบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยว่าผู้ที่จะนิยามว่าอะไรดีอะไรดีอะไร,ะไรชั่วคือพระเจ้าไม่ต้องพิสูจน์พระเจ้าแล้วเพราะเขาเชื่อว่ามีพระเจ้าอยู่แล้วส่วนรายละเอียดพระเจ้านี่แหละต้องมาพิสูจน์ว่ารายละเอียดถูกใครดีถูกใครดีผิดเพราะฉะนั้นอิสลามกับคริสต์ตรงกันคือนิยามดีนิยามชั่วเนี่ย นนะเพราะฉะนั้นเวลาคริสมาบอกมุสลิมว่ามาถามมุสลิมว่าอิสลามอนุญาตให้มีภรรยามากกว่าหนึ่งคนได้เนี่ยและจะมาสื่อว่าเนี่ยเป็นความชั่วนะคำถามชั่วได้ไงถ้าพระเจ้ากําหนดอ่ะแต่ชั่วได้ไงท่านจะยอมรับไม่ใช่หรอว่าสิ่งใดที่พระเจ้ากําหนดเนี่ยพระเจ้าบอกมาว่าทําได้เนี่ยไม่ได้กว่าชั่วคริสก็คิดก็ถือแบบนี้ยิวก็ถือแบบนี้และนี่พระเจ้าอนุญาตให้ผู้ชายมีภรรยามากกว่าหนึ่งคนได้ถึงสี่คนแล้วมันจะเป็นความชั่วได้ไง คริสต์จะบอกว่าก็เราไม่เชื่อว่าคำพีกูรอานมาจากพระเจ้า๋อาอยางงั้นประเด็นเปลี่ยนแล้วประเด็นไม่ได้อยู่ที่พระเจ้าแล้วประเด็นอยู่ที่กุรอานเนี่ยมาจากพระเจ้าจริงไหมถ้าพระเจ้าระบุจเชื่อแน่นอนแต่พระเจ้าระบุจริงไหมละ่ะประเด็นมันจะอยู่ตรงนี้แหละซึ่งต่างกับกรณีของพุทธนะพุทธเนี่ยไม่เชื่อในพระเจ้าตั้งแต่ตนต้องพิสูจน์พระเจ้าก่อน แต่ศาสนาที่พิสูจน์พระเจ้าเชื่อในพระเจ้าแล้วต้องมาพิสูจน์คัมภีร์กันว่าระหว่างคัมภีร์กุฎอ่านคัมภีร์เบิลคัมภีร์ของจิวคัมภีร์ของปราหินดูคัมภีร์เล่มไหนเชื่อถือได้มากที่สุดเนี่ยต้องพิสูจน์กันที่คัมภีร์เพราะฉะนั้นถ้าคุยกันในหมู่คนที่มีศาสนาและจะตั้งประเด็นว่าอะไรคืนอนิยามแห่งความดีและความชั่วถ้าจะตั้งหัวข้อแบบนี้นะแล้วคุยกันในหมู่คนมีศาสนาอนนะก็ต้องพิสูจน์คัมภีร์หละครับว่าคัมภีร์ใครชัรน่าเชื่อถือมาากกที่สุุดอน ไบเบลิลการพันธสัญญาเก่าพันธสัญญาใหม่ตันวุดของยิวพระไตรปิฎกของพุทธมาพิสูจน์จนก่อนว่าในคัมภีร์เหล่านี้คัมภีร์ไหนน่าเชื่อถือมากที่สุดเพราะอะไรมีอะไรพิสูจน์เมื่อพิสูจน์แล้วชัดเจนแล้วว่าคัมภีร์กุรอ่านเป็นคัมภีร์ที่ผ่านสอบผ่านเลยทุกอย่างเลยสอบผ่านดีที่สุดก็นิยามความดีความชั่วก็ต้องเอาจากนี้แหละถ้าจะยึดในคัมภีร์ในในหมู่คนมีศาสนาัเข้าใจนะ ถ้าอ้างว่าจะเอาศาสนาถ้าอ้างว่าจะปฏิบัติตามศาสนามันจะลอยลอยไม่ได้เพราะถ้าอ้างว่าปฏิบัติตามศาสนามันจะต้องไปผูกติดคุณพี่เวลาเราพูดว่าเราจะเอาศาส,ะสะนามันอัตโนมัติว่าคนคนนั้นจะต้องยึดในคําสอนของคัมภี์ในศาสนานั้นอัตโนมัติอัตโนมัติเลยเป็นเงื่อนไขบังคับเลยไม่งั้นไม่มีความหมายครับไม่งั้นไม่มีความหมายครับพูดว่าจะเอาศาสนาทีนี้นเมื่อคมภีอัลอุรานได้ถูกพิสูจน์แล้วเป็นคมภีที่เชื่อถือได้มากที่สุด ด้วยเหตุผลต่างๆมากมายคนที่เอ่ยปากว่าจะเอาศาสนาไม่มีเหตุผลอื่นจะน,นอกจากจะมาปฏิบัติตามคัมภี์อันกุรานเท่านั้นอัตโนมัติเพราะฉะนั้นเมื่อเป็นชนิดนิยามความดีนิยามความชั่วก็จะต้องเอาจากคัมภีอันกุรานอันนี้หลังจากพิสูจน์กุรอานแล้วนะว่าเป็นคัมภี์ที่สอบผ่านเลยสอบผ่านในแง่ที่ว่าพิสูจน์ได้ว่ามาจากพระพป็นเจ้าพิสูจน์ได้ว่าไม่เคยถูกเปลี่ยนแปลงแก้ไขพิสูจน์ได้ว่าไม่มีมนุษย์สามารถเรียบเรียงได้ และพิสูจน์ได้ว่าเป็นคมภี์ที่มหัศจรรย์ที่มีโครงสร้างทางภาษาที่ไม่มีใครรอบเลียนแบบได้หลายต่อหลายอย่างที่เป็นบทพิสูจน์ของคมพีร์นกุรานที่กุรานได้ท้าทายเอาไว้เมื่อผ่านแล้วปุ๊บไม่มีผลอื่นนอกจากจะต้องมาปฏิบัติตามคมภีอันกุรานและเมื่อบอกว่าจะปฏิบัติตามคมภีอันกุรานนิยามความดีความชั่วก็ต้องเอาจากคมภีเล่มนี้อัตโนมัติในหมู่คนที่บอกว่าฉันจะนับถือศาสนา แต่ถ้ามีใครท่านในหมู่คนที่ไม่นับถือไม่ขอนับถือศาสนาอะไรเลยเราก็จะถามเขาว่าสําหรับท่านนนิยามความดีและความชั่วท่านเอาจากไหน